สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจนะคะ เมียฝรั่ง ขี้นกบายแม่ตุ๊กภารกิจสำคัญที่เราสำหรับเหล่าคนที่รักสุนัข สุนัขเกิดใหม่ที่บ้านดิฉันเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน อายุยังไม่ถึง1อาทิตย์แต่แม่ของเขาไม่มีน้ำนมนะคะเราจึงเสริมน้ำนมให้เขาคือน้ำนมแพะค่ะขวดใหญ่นี้250 ml นะคะจะไปให้กันค่ะ6ตัวนะคะไปดูกันค่ะเพื่อนๆภารกิจสำหรับคนที่รักสุนัขสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานนะคะนี่ค่ะนะคะ อานของเขานะคะ หน้าดำดำเชียวนะคะ กำลังจะมาให้นมแพะค่ะมาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะเป็นยังไงนะคะว่าจะกินนมเป็นยังไงนี่ค่ะอันนี้คือตัวเมียนะคะ น่ารักเชียวค่ะเพื่อนๆนะคะ จ้ำม่ำเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดิ้งดึงดึงดึงหิวแล้วค่ะ นะคะมาดูตัวผู้อีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากเลยค่ะอันนี้ลูกชายนะคะน่ารักมาก หิวแล้วนะคะผมหิวแล้ว ว้าวว้าวว้าวตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวผู้ กินเก่งผมกินเก่งผมกินเก่ง ผมกินเก่งผมกินเก่ง เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้คือลูกสุนัขนะคะไม่ใช่ลูกหมูนะคะ มากันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะกินหรือเปล่านะคะ ยาวๆเลยค่ะนะคะลูก นะคะ กินค่ะหิวมาก ก็จะให้เขากินไปนะคะ ทั้งขวดนี้จะให้ทั้ง6ตัวค่ะ นะคะกินพอประมาณพอไม่ให้กินเยอะมากนะคะ ดูดเก่งมากเลยค่ะดูดแน่นด้วยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะเด็กผู้ชายกินเยอะด้วยค่ะ นะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ พอละ ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปตัวที่2ค่ะตัวผู้นะคะไม่รู้ว่าเขาจะกินเก่งเหมือนตัวแรกหรือเปล่านะคะมาดูกันเลยค่ะ ลูก ต้องช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะเขา ยังไม่ได้อ้าปาก อ้าปาก อ้าปากหน่อยลูก ตัวนี้ไม่เอานะคะ ตัวต่อไปเดี๋ยว สาวแม่ให้กิน หิวมากค่ะ นะคะ อันนี้ตัวเมียนะคะ อีเกอร์นะคะ อันนี้ขนจะเป็นในลักษณะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่นเลยค่ะนะคะ ขนเป็นแม่นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน อันนี้อ่ะ อ้าปากสีขาคนสวย นะคะ ขนนี่เหมือนแม่นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ กินก็จะให้กินสักพักพอ เท่าๆกันนะคะเพื่อนๆ นะคะ หิวมากก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ พอให้นมเด็กๆเสร็จก็จะไปให้ อาหารแม่สุนัขเหมือนกันนะคะ อาหารก็ต้องซื้อนมก็ต้องซื้อค่ะ นะคะ ใครที่สนใจลูกสุนัขนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ จริงๆแล้วแม่ของเขาเป็นตัวสีแดงพ่อก็สีแดงค่ะนะคะ ลูกออกมาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนสีตอนนี้สียังไม่ชัดแน่นอน แต่จริงๆก็น่าจะเป็นสีแดงเหมือนพ่อของแม่กับแม่ของเขานะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ หิวมากนะคะ โทรมาได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ ในวิดีโอนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเลี้ยงลูกสุนัขนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ จองกันได้ค่ะนะคะ เข้ามาดูเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะถ่ายรูป แล้วก็ลงไว้นะคะ ว่าตัวไหนตัวไหนนะคะ จะถ่ายเป็นชิ้นเป็นชิ้นทั้ง6บานนะ6รูปนะคะ โอเค ไปกินเยอะท้องกลางแล้วค่ะนะคะ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ลูกชายสุดหล่อนะคะลูกอ่ะ มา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  นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวที่น่ารักมากเลยค่ะ ตัวผู้นะคะ ตัวแดง สีออกเด่นชัดมากเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ปุ้มปุ้ยด้วยค่ะ เหมือนตัวผู้ตัวแรกเลยนะคะ ตัวใหญ่พอๆกันอันนี้ตัวผู้นะคะ อุ้งเท้าใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่ลืมตานะคะ นะคะ นมแม่ไม่เพียงพอเราก็ต้องเสริมด้วยนมแพะค่ะ นะคะ นมก็ต้องซื้อนะคะ อย่าเพิ่งคิดจะขอแม่ตุ๊กฟรีๆนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างอะค่ะ อาหารสุนัขก็ต้อง ให้แม่เขาอย่างเต็มที่นะคะ ขนาดเราให้บำรุงน้ำนมนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีน้ำนมหรอกค่ะ นะคะ ส่วนลูกๆของเขาก็นี่เลย นะคะ เสริมด้วยนมแพะค่ะ แล้วไม่ใช่ว่าจะกินนิดเดียวนะ กินเยอะด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน วิธีการให้ก็อย่างนี้ค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แม่ตุ๊กเพื่อนยังน้อยฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจลูกสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานก็ติดต่อมาได้ค่ะนะคะ พรุ่งนี้จะถ่ายรูปทั้ง6ตัวนะคะ สอบถามราคากันได้ค่ะ อิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้วปากดูสิคะแม่เลี้ยงหน่อยแม่เช็ดปากให้ลูกหน่อย เช็ดปากแล้วครับผมเช็ดปากแล้วดูท้องสิโอ้โหดูท้องผมนี่นะคะ ลูกหมานะผมเป็นลูกหมานะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อนๆมาดูว่าเขาจะกินนะเปล่านะคะ ตัวนี้กินละ ตัวนี้ ตัวเล็กสุดตัวผู้นะคะ ดูกันว่าเขาจะกินไหม ตัวนี้กินยากมากเลยค่ะ ตัวผู้สองตัวแรกกินเก่งมากนะคะ ก็ตัวเมีย ส่วนตัวนี้ตัวผู้เล็กเขาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ก็ต้องพยายามให้เขาได้กินอิ่มนะคะ เพราะว่าเขาจะตัวเล็กกว่าตัวผู้ตัวอื่นไม่ได้ นะคะ ทยอยให้ค่ะเพื่อนๆ ยับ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 อยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้นมลูกสุนัขกันค่ะ